ของกินจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ รวบรวมมาให้นะคะทั้งหมด 10 อย่างนะคะ สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ คลิปวันนี้นะคะต้องมาพร้อมกับ topic ของกินจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นของที่ต้องพรีมานะคะ หรือว่าไปซื้อตามคนอื่นมาที่เขาฮิตๆกันนะคะ ก็รวบรวมมาให้นะคะทั้งหมด 10 อย่างนะคะ ให้แคปกันรัวๆไปเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะเป็นสิ่งที่บ้าง enjoy ในทุกๆเช้าค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบดื่มชามากๆนะคะ แล้วก็ดื่มชามาหลากหลายยี่ห้อเนาะ ยี่ห้อเนี้ยเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ นั่นคือของ LUPICIA นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาโด่งดังนะ ทั้งในญี่ปุ่นในเอเชีย หรือว่าคนไทยเองก็ดังเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่เขาออกเป็นคอลเลกชัน tea book อะทุกคน ที่แบบในกล่องหนึ่งอะที่เขาทำเป็นคล้ายๆหนังสือนะคะ และข้างในก็จะมีแบบหลายๆ flavor นะที่แบบทำให้เรา enjoy สนุกกับรสชาติหรือว่ากลิ่นที่หลากหลายของชาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียดีๆ แล้วก็ชาของเขาก็ดีมากๆเลยด้วยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นเมนูกันตายของบ้างเลยค่ะ เพราะว่าซื้อมาตามไวรัลที่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้แบบพรีมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะคะ คือมันอร่อยนะ นั่นคือเมนูนี้นะคะ จะเป็นข้าวราดหน้าไข่ดิบนะคะ แล้วก็โรยด้วยโชยุนะคะ อันนี้ก็คือ tamago kake gohan นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่หลายๆคนน่าจะชอบเนาะ แต่ว่าปกติเนี่ยถ้าเราจะกินไข่ดิบใช่ไหมเราก็ต้องซื้อไข่ที่เป็นแบบคุณภาพที่มันกินดิบได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยแค่ฉีกซองแล้วก็ราดไปที่ข้าวสวยญี่ปุ่นที่แบบอุ่นร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็แบบเหมือนได้กินข้าวแบบหน้าไข่ดิบราดโชยุเลยอะซึ่งอันเนี้ยบอกได้เลยนะว่าเหมือนจริงๆนะคะ 40 บาทเท่านั้นเองนะคะนี่ก็ซื้อได้ที่ร้านของ KALDI นะคะ ต่อไปชิ้นที่ 3 นะคะ เป็นชิ้นที่บ้างซื้อมาเพราะว่ากระแสในเมืองไทยค่ะบ้างเห็นหลายคนเขาพรีมาจากญี่ปุ่นเนาะแล้วก็บอกว่าอร่อยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นของที่แบบกินได้กินดีกินมีประโยชน์นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อร่อยอิ่มท้องด้วยนะคะ ก็เลยอ่ะลองซื้อตามมานะคะ นั่นก็คือชิ้นนี้นะคะ เขาจะเป็นซีเรียลที่เป็นรส French toast นะคะ คือเปิดออกมาเนี่ยอย่างแรกเลยทุกคนคือกลิ่นของคาราเมลอ่ะมันกระแทกจมูกมากๆเลยนะคะ คือแบบ มีความหอมมากๆ ข้างในก็จะเป็นแบบขนมปังนะคะ แล้วก็มีผลไม้อบแห้งผสมอยู่ด้วยนะคะ คืออันนี้จะทานเดี่ยวๆก็ได้แต่แบบเนี่ยคือกลิ่นคาราเมลออกมาแบบเยอะมากๆนะคะ นี่เพิ่งทานข้าวอิ่มแล้วรู้สึกอยากกินอีกแล้วนะคะ คือจะทานเปล่าๆก็ได้ แต่ว่าถ้าให้อร่อยก็คือใส่นมหรือว่าน้ำเต้าหู้ลงไปอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือรสมากๆหอมมากๆเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นขนมที่ต้องซื้อกินอยู่บ่อยๆ เวลาที่ไปญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้แบบซื้อได้บ่อยขนาดนั้น เพราะว่าบางทีมันก็หายาก มันก็ไม่ได้มีทุกสาขานะคะ แต่แม่ค้าเมืองไทยความสามารถล้นเหลือจริงๆนะคะ หาของเก่งมากๆนะคะ นั่นคือชิ้นนี้นะคะ จะเป็น Pocky Choco Mint แต่ด้วยความที่เราแบบพรีออเดอร์มาเนาะแล้วเวลาจากการขนส่งเนี่ยทุกอย่างมันก็หลอมละลายกลายเป็นหนึ่งแท่งอันเดียวนะคะ ก็มีความกินยากพอสมควรอร่อยค่ะทุกคน อันนี้คือส่วนตัวคือชอบมากๆนะคะ คือมันได้ความหอมของโกโก้นะ แล้วก็ความกรุบกรอบนะคะ แล้วก็มีความเย็นๆของมิ้นท์นะคะ ก็เป็นขนมที่กินกับชาแล้วแบบอร่อยมากๆค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องพรีมาจาก 7-Eleven ที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็คือเขากำลังแบบฮิตประมาณนึงเลยนะ แล้วก็เป็นที่พูดถึงนะคะ เพราะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยมันไปเหมือนกับขนมแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งค่ะทุกคน นั่นคือขนมลิ้นแมวนะคะจาก 7-Eleven นะคะ คือหน้าตาของเขาเนี่ยแบบมีความเหมือนกับชิโร่โคอิบิโตะเนาะ ขนมที่แบบเราชอบทานกันนะคะ หรือว่าเวลาที่ไปฮอกไกโดก็จะซื้อกลับมา แต่ว่าอันนี้เขาก็มาในแพ็กเกจของ 7 นะคะ ก็แม่ค้าหลายคนบอกว่าโอ้โหเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะแต่ส่วนตัวเนี่ยที่กินนี่คือแบบไม่เหมือนค่ะทุกคน มันจะไม่ได้หอมเท่า มันไม่ได้ละมุนเท่าชิโร่โคบิโตะเนาะ ด้วยเนื้อช็อกโกแลตของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ ของชิโร่โคบิโตะเนี่ยนมของเขามันมีความแบบหวานมันกว่า มีความหอมกว่านะคะ แต่ว่าของเซเว่นเนี่ยก็จะมีแบบความหวานแต่ว่าความหอมเนี่ยไม่ถึงนะคะ ราคาเนี่ยเบากว่านะคะ อันนี้เนี่ยต้องพรีมา 9 ชิ้นมันอยู่ที่ประมาณ 105 บาทนะคะ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะ ขอเบรกแนะนำสินค้าดีที่ไม่ต้องพรีอีกต่อไปนะคะ นั่นก็คือเครื่องดื่มวิตามินซี 200% จากแบรนด์ไฮ่ที่วันนี้เขาไป X กับวิตามินชื่อดังที่เราคุ้นเคยอย่าง DHC นะคะ เป็นวิตามินแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เขามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ คือโด่งดังมากๆที่ญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ต้องมีติดบ้านนะคะ ทานกันเป็นประจำ คนไทยเองเนี่ยก็นิยมมากๆค่ะ ก็คือเวลาไปญี่ปุ่นก็จะหอบหิ้วกลับมาฝากหรือว่าซื้อกลับมาทานเองกันด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นสปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ Hi x DHC จะมีทั้งหมด 3 รสด้วยกันนะคะ คือรสเลมอนเซโตชิ รสส้มยูสุที่มีวิตามินซี 200% และก็รส mixed berry ที่มีวิตามินซี 200% และให้มากกว่านั้นด้วยวิตามิน B6 B12 แล้วก็ zinc ที่ช่วยในการทำงานของระบบประสาทแล้วก็สมอง เรียกว่าได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ร่างกายแข็งแรงคือสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะ ก็ดื่มเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยนะคะในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยป้องกันหวัดได้ด้วย นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังผสมน้ำผลไม้แท้มากกว่า 20% ด้วยนะคะ ในราคาเพียงแค่ขวดละ 15 บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ไปลองกันได้เลยนะคะ คือส่วนตัวบางเองเนี่ยชอบรสส้มยูสุกับรสเลมอนเซโตชิมากๆเลย คือเวลาเอาไปแช่เย็นนะคะ แล้วก็เอามาดื่มเนี่ย คือมันทั้งสดชื่นแล้วก็อร่อยมากๆ แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือมีประโยชน์กับร่างกายด้วยค่ะ เอาล่ะมาต่อกันที่ชิ้นที่ 6 นะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงวิตามินซีจาก DHC นะคะ ชิ้นที่ 6 ก็ขอเป็นวิตามินจาก DHC แล้วกัน อันนี้ no spon นะคะ เพราะว่าซื้อมาเองนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ไม่มีขายในเมืองไทยต้องพรีเอานะคะ แต่ว่ามันดีมากๆค่ะทุกคนนี่ขอแนะนำเลยนะคะ ก็คือวิตามินใบแปะก๊วยนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทแล้วก็สมองเลย ก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวบางเองเนี่ยบางทีก็ใช้ความคิดเยอะเนาะพี่หมีเองเนี่ยจะเห็นผลเยอะมากๆ เพราะว่าต้องใช้แบบเรื่องของงานอาร์ตงานศิลปะงานที่แบบต้องใช้สมาธินะคะ รู้สึกว่าเมื่อทานต่อเนื่องแล้วเนี่ยเรามีสมาธิคือความจำมันดีขึ้น แล้วแบบมันไม่ค่อยอ้องอ่ะคือแบบบางทีแบบนอนน้อยแล้วแบบอ้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอทานอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับทางใจด้วยหรือเปล่านะ แต่คือทานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราโฟกัสได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คือแบบมันสมาธิไม่ค่อยหลุดนะคะ แล้วก็ความจำเนี่ยก็คือแบบดียิ่งขึ้น ก็คือเรียกว่ามันทำให้ร่างกายเราแบบเหมือนใช้งานมันได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นเมนูโปรดของปังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นที่ปังซื้อทานมาแบบน่าจะเกิน 10 กว่าปีแล้วอะคือชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือโอจาสึเกะนะคะนี้จากแบรนด์นากาตานิเองนะคะ แบรนด์นี้เรียกว่าเป็นแบรนด์คู่หูของแม่บ้านทั่วญี่ปุ่นเลยนะคะ เขาทำอะไรออกมานี่คืออร่อยทั้งนั้นเลยอะเป็นพวกของสำเร็จรูปอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นผงโอจาสึเกะค่ะ เราเนี่ยแค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็โรยไปที่ข้าวญี่ปุ่นของเรา จากนั้นเนี่ยก็ใส่น้ำร้อนอะใส่ลงไปแค่นี้เองก็สามารถทานเป็นมื้อง่ายๆได้เลย อร่อยมากๆเลยค่ะเขามีหลากหลายรสนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบที่สุดก็คือรสแซลมอนค่ะ ก็คือจะมีแซลมอนอบแห้งนะคะ แล้วก็สาหร่ายข้างในด้วย อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นมื้อง่ายๆของแป้งประจำเลย ต่อไปชิ้นที่ 8 นะคะ เมื่อกี้พูดถึงแบรนด์นากาตานี้เองนะคะ เขาก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องซื้อทานบ่อยมากๆเลยนะคะ นั่นคือชิ้นนี้นะคะ จะเป็นชิจิมิวากาเมะซุปนะคะ มันเป็นซุปสาหร่ายที่ผสมเนื้อหอยชิจิมิเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งหอยอันนี้มันจะอยู่ในพวกซุปเต้าเจี้ยวอะไรของญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากๆเลย เรียกว่าเป็นแบบหอยพื้นฐานในการทานซุปของเขานะคะ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบทานหอยชิจิมิเนาะ แล้วก็อาซารินะคะ หรือว่าหอยลายอะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่ละหอยก็จะมีกลิ่นแล้วก็มีรสที่เฉพาะตัวนะ ซึ่งอันเนี้ยอร่อยมากทุกคน มันเป็นวากาเมะ คือเขาใส่วากาเมะแน่นเลยนะคะ เราไม่ต้องใส่เพิ่มเลย แค่ใส่น้ำร้อนก็อร่อยได้เลย มันจะมีแบบรสแบบเค็มๆนัวๆ แล้วก็มีความหอมวากาเมะ หอมน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเป็นซุปที่ชอบทานมากๆเลยนะคะ อร่อยนะคะ ชิ้นนี้ก็มีขายในเมืองไทยแล้วนะคะ ก็ลองไปดูตามซูเปอร์กันได้ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นเมจิมิลครีมค่ะ เรียกว่าเป็นของท็อปฮิตของร้านพรีออเดอร์ญี่ปุ่นในไทยเลยนะคะ คือเขาฮิตกันมากๆอะแบบพรีกันโอ้โหเป็นลังๆนะคะ ด้วยเสียงเล่าลือว่ามันอร่อยมันหอมมันหวานมันแบบมันดีมากนะคะ ก็นี่ค่ะได้จัดมาลองเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวบังเองเนี่ยบังรู้สึกว่าเฮ้ยมันทากับขนมปังแบบพวก toast อะไรกรอบๆแล้วแบบอร่อยดีนะ ขนาดส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบทานพวกวิปครีมใดๆเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งเนี้ยคือทานได้ มันมีความหอมนมค่ะทุกคน แล้วก็มีความหวานด้วยนะคะ แต่เรื่องความหวานนี่ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะ เพราะว่าบางคนที่รีวิวก็จะบอกว่าทำไมมันไม่ค่อยมีรสหวานเลย มันจะแบบหอมๆมันๆนมเฉยๆ แต่แบบไม่เห็นหวานเลย แต่ส่วนตัวบังเองเนี่ยกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหวานเหมือนกันนะ คือกินเปล่าๆไม่ได้อะคือต้องแบบเอาทาขนมปังแบบไม่ต้องเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่แบบรู้สึกเหมือนกันเลยคือมันหอมนมค่ะทุกคน อันเนี้ยคือมันจะแบบเป็นความที่แบบ creamy melt นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าอร่อยนะคะ สมคำล่ำลือค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นของ top hit ของร้านพรีออเดอร์ญี่ปุ่นในไทยอีกเช่นกันค่ะ นั่นก็คือเจลลี่นะคะที่เป็นแบบคอลลาเจนหนึบๆ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นขนมจะดีกว่านะคะ คือหน้าซองเนี่ยเขาเขียนนะว่ามีคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัมนะคะ แต่ว่านั่นหมายถึงว่าต้องกินทั้งซองนะทุกคน ไม่ใช่กินแค่อย่างเดียวนะคะเราจะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากินทั้งซองเนี่ยคิดว่าอ้วนก่อนนะคะ อันนี้แต่ว่าอร่อยไหมอร่อยมันก็มีความแบบเจลลี่อะหนึบๆมาทุกคน เขาจะมีทั้งหมด 3 รสอยู่ในนี้นะคะ คือรสพีชรสเลมอน แล้วก็รสองุ่นนะคะ แยกเป็นแบบซองเล็กๆแบบนี้ นี่เขาก็จะแยกเป็นแบบซองเล็กๆ อันนี้ ก็คือพกเอาไว้แบบว่าบางทีแบบเอ้ยน้ำตาลตกอยากได้น้ำตาลอยากได้แบบพลังงานนิดนึงก็แบบกินเข้าไปแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกผิดมากเพราะว่าผสมคอลลาเจนบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ 10,000 มิลลิกรัมก็คือ 1 ซองนะคะ ซึ่งไม่ควรค่ะทุกคนอ้วนค่ะ ครบเรียบร้อยค่ะสำหรับ 10 ของดีที่พรีมาแล้วเลิศนะคะ อันนี้ก็ไปตามๆกันได้เลยนะคะ จริงๆ อันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองมันมีอีกเยอะมากมายเอาไว้ค่อยมาป้ายยากันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของดีแต่ไม่ต้องพรีก็นี่เลยค่ะ Hi x DHC ของดีของแท้เสริมภูมิคุ้มกันตัวจริง ในราคาเพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นนะคะ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven Family Mart Big C Lotus Top หรือว่าที่อื่นๆอีกมากมายนะคะ หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะ ปังลงลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็เข้าไปช็อปกันได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Hi x DHC ไว้ด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปช็อปกันได้นะคะนี้ต้อง confirm เลยนะคะว่าอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆค่ะ แล้วพบกับแป้งใหม่นะคะ ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ